ทีมชาติไทยครับได้ครองบอลอยู่ครับแล้วยกมาลูกนี้โอ้โห นิดเดียวครับทิศทางได้แล้วนะครับแม่แต่มันเลยไปหน่อยนึงแล้วครับโอ้โหน่าเสียดายครับโอ้อลงกรณ์ครับแล้วจังหวะนี้เปิดมาแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับเรียบร้อยครับทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อนครับวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ครับมงเข้าไปครับทีมชาติไทยนำทาจิกิสถานครับสุดยอดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกทีมชาติไทยมาได้ลุยตรงนี้เอาแล้วโกเขาจับได้ครับแล้วมาแล้วให้ขึ้นมาทำเกมรุกและออกมาทางซ้ายยิงลูกนี้เข้าไปหน้าตาเฉยเลยครับโอ้โห โซโลมอฟครับ power play ของทีมชาติไทยมาแล้วต้องการประตูแล้วครับตรงนี้ให้ออกซ้ายมาแล้วจ่ายออกมาแล้วติดเรียบร้อยไปเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับเกือบไปครับโอ้โห สามสองมาแล้วมาแล้วอลงกรณ์จันทร์พรครับลูกนี้โอ้โหโคตรเดือดโคตรมันครับโอ้ตอนนี้ทีมชาติไทยตามมาแล้วครับสุดยอด power play ล่ะครับสำหรับช้างศึกฟุตซอลทีมชาติไทยสวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยชิงแชมป์เอเชียแล้วครับต้องบอกเลยนะครับเราผ่านอิรักมาได้ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะครับอุ้ยตรงนี้จะแตะลอดวางขาครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรสำหรับวันนี้ดูไฮไลท์เต็มๆนะครับของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากออกขวามาครับคืนหลังมาที่ปนัดครับแล้วเล่นอยู่กับกฤษอรัญสัญลักษณ์ให้ไปทางด้านซ้ายแหมทำเกมขึ้นมาไม่ได้เอ้าโดนตัดมาครับจังหวะนี้ได้ยิงอุ้ย ช่วงแรกเนี่ยเป็นเกมของทาจินะครับค่อนข้างขึงทีมชาติไทยเอาไว้ได้นะครับช่วงสักห้านาทีหกนาทีแรกเนี่ยครับโอ้โหต้องบอกว่าทางทาจิเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะครับกดดันฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วครับ แล้วมาทีมชาติไทยครับจับบอลมาได้ปนัดครับจะพลิกมาโอ้ยติดครับเอาโดนแย่งไปตรงนี้อันตรายอันตรายคืนมาแล้วจริงลูกนี้โอ้โห อารุณเสนบัตรเนี่ยปัดเอาไว้ได้ครับมาอีกทีเตะมุมแล้วยิงไม่ดีแปลกๆยังไม่พ้นเขตอันตรายโอ้โหปนัดปนัดหมุนก่อนหาหาไม่เจอโอ้โหโดนลุมโดนลุมคืนมาอารุณเตะทิ้งไปก่อนโอ้โหโดนกดดันเยอะเลยครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โห เกือบครับเกือบครับทีมชาติไทยมาวิ่งบี้วิ่งบีบมาครับแล้วทำให้เขากดดันเสียบอลแล้วต่อบอลกันมาแล้วจะหาช่องยิงได้ไหมยิงโอ้ยติดบล็อกแล้วซ้ำอีกทีติดบล็อกอีกแล้วโอ้โห เอาสไลด์มาลูกนี้มันๆเลยครับไม่ฟาวครับกฤษอรัญสัญลักษณ์ครับโอ้ผู้เล่นของทางทาจิเนี่ยโอ้โหเล่นงานไทยได้ดีเหมือนกันเอาตัดบอลได้เสียครับเป็นทางด้านของจิรวัฒน์มาแล้วแล้วโอ้โหให้ยาวเกินไปครับเกือบไปครับเล่นกันต่อครับ ขึงไว้ สุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับวันนี้ต้องโชว์พิษส่งแล้วครับให้มาแล้วจะลองยิงไหมอิทธิชา ยังครับให้ออกซ้ายมาแล้วกดโอ้โหสุภวุฒิเถื่อนกลาง เกือบไปครับลูกนี้และมาต่อครับทีมชาติไทยเซตบอลกันอยู่ตรงกลางแล้วครับ แล้วให้ขึ้นมาทางด้านซ้ายเอายังไงครับพลิกขึ้นมาเอาอย่างติดบล็อกอยู่ยังเคลียร์ไม่ขาดครับ ทาจิกิสถานวนไปวนมาครับออกมาทางด้านซ้ายอ้าวมีเจ็บซะแล้วตรงนี้ครับ ก็เป็นทางด้านของอลงกรณ์จันพรครับพยายามทำบอกว่าเพื่อนเจ็บอยู่ครับมาต่อครับทาจิวันนี้สู้ดีเหลือเกินยิงมาโอ้โหปัดไว้ได้ครับรุดครับ เกือบไป เฉียวไปเฉียวมาแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยครับอ้าวเราตัดได้กลางสนามพิงพิงแล้วคึงมาสวยครับออกซ้ายมาโล่งๆแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ยังไม่ได้ประตูที่ ต้องการอีกแล้วครับโอ้โห เกือบไปครับ อาลงกรณ์จันพรครับ แล้วจะคิกอินเข้ามาครับแล้วยิงแถวสองออกไปไกลเลยครับอิทธิชาประภาพันธ์เอาเราเกมตัดแดนกลางเราทำได้ดีเหมือนกันนะครับเขาล็อกมาครับตาจิแล้วหามุมยิงติดเซฟ สบายสบายครับ ออกขวามา ให้กับอลงกรณ์อลงกรณ์มองหาครับมีไหมมีไหมมีเพื่อนหรือเปล่า หามาอยู่ตรงกลางอลงกรณ์แล้วมาที่เทิดศักดิ์เทิดศักดิ์ นะครับเทิดศักดิ์ออกซ้ายไปดีกว่ามา ทางด้านของทีมโอ้ยเกือบไปครับโอ้โหนึกว่าจะเปิดหยอดนะครับเกือบเข้านะ โอ้โหเอามาต่อครับจังหวะคิกอินเข้ามาเปิดมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โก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 วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ครับลูกนี้เรียบร้อยครับทีมชาติไทยขึ้นนำครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ครับจะส่งทีมชาติไทยเข้าชิงหรือไม่เดี๋ยวต้องดูแล้วได้กำลังใจดีโอ้โหมั่นใจเลยครับลูกนี้เกือบทะลุครับ ไปรออยู่ด้านหน้าแล้วคิกอินเข้ามาทีมชาติไทยกดอีกทีไหมยังไม่กดนะครับเป็นณรงค์ศักดิ์ครับแล้วให้มาณรงค์ศักดิ์ยังอยู่ขวาแล้วได้ไหมณรงค์ศักดิ์ยิงลูกนี้เหินข้ามคานออกไป ยังไม่ได้ครับทีมชาติไทยเริ่มขึงแล้วนะครับ ทาจิกิสถานเขาก็เคาะไปเคาะมานะครับ เคาะไปเคาะมานะครับหาโอกาสในการเข้าทำทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ แหมไม่ง่ายเอ้าตรงนี้ฟาวหรือเปล่าจุดโทษหรือเปล่าต้องดูครับเปล่าแต่ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อไปครับมี วี อาร์ แต่ไม่พูดอะไรครับ เตะเคลียร์มาไม่ขาดแล้วยิงซ้ำติดบล็อกครับโอ้โหมาเป็นชุดเอาขึ้นมาอีกแล้วไทยได้ไหมจะเบิ้ลกลับคืนไปโอ้โหเสียดายครับจังหวะนี้ฮะ แหมมีหน้าได้นะครับ ลูกสองลูกยิงไกลติดเซฟติดเซฟครับ ยังไม่มีอะไรครับมาอีกแล้วมาถี่เหลือเกินครับช่วงก่อนจะหมดครึ่งแรกโอ้โห แม่ยิงจ่อๆเกือบไปครับนี่ประตูเราก็ super save เหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้ฮะ โอ้ไม่ธรรมดาครับอรุณยิงลูกนี้ติดบล็อกอีกแล้วติดเซฟให้ขึ้นมาทีมชาติไทยตัดบอลได้จะหาโอกาสหาโอกาสไปไหมไปเองไหมทางด้านของจิรวัฒน์โอ้ยโดนฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวเอ้าเล่นต่อเล่นต่อก็เล่นต่อยิงจิ้มฉีดยาไม่มีอะไรครับโอ้โหแต่ละลูกนี่น่ากลัวเอ้าไทยมาโดนตัดได้ประตูเลี้ยงขึ้นมาแล้วเลี้ยงขึ้นมายังไงครับทาจิหาช่องออกซ้ายมาอันตรายแล้วเข้าไปเลยโอ้โหหนึ่งหนึ่งได้ประตูจากทางด้านของชาโลมอฟดิโชนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้แต่ก็ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีจริงๆก็บุกเยอะเหมือนกันนะครับก็จบครึ่งแรกครับทีมชาติไทยเนี่ยเสมอกับทาจิอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกลับมาต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยครับก็ลงสนามกันมาต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ต้องมองหาประตูแห่งชัยชนะแล้วครับเอาครับก็เป็นทางด้านของอลงกรจันพรนะครับเป็นทางด้านของวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ปานัทแล้วครับให้บอลขึ้นมาแล้วจะทำเกมขึ้นมาแม่โดนตัดได้ครับจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับเบมูรูดอฟครับแล้วเราจะหาจังหวะทำเกมขึ้นไปเอ้าจ่ายจะพลาดไหมเอ้าโดนตัดได้จริงด้วยครับแล้วยังไงครับ ทาจิให้ออกซ้ายมาดวลแล้วไหลมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับทาจิ โคจาเอฟครับบาโฮดอนะครับโคจาเอฟยิงเข้าไปงานงอกเลยครับ สองหนึ่ง ครับทีมชาติไทยโดนนำแบบนี้ครับเริ่มครึ่งหลังมาหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยจะเอาประตูตีเสมอแต่ลูกนี้ยิงไปแล้วติดเซฟเอาแล้วจะโดนสวนหรือเปล่าแบบนี้จะโดนสวนหรือเปล่าเขาขึ้นมา สามสอง สามสอง ให้ขวาขวาไม่ให้ให้ซ้ายมาแล้วซ้ายลงลงโอ้โห โดนครับโอ้ โคจาเอฟครับโอ้โห สามหนึ่ง เลยครับตรงนี้แต่ทีมชาติไทยนะครับเล่น power play power play ของทีมชาติไทยมาแล้วต้องการประตูแล้วครับตรงนี้ให้ออกซ้ายมาแล้วจ่ายออกมาแล้วติดเรียบร้อยไปเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับเกือบไปครับโอ้โห สามสองมาแล้วมาแล้วอลงกรณ์จันทร์พรครับลูกนี้โอ้โหโคตรเดือดโคตรมันครับโอ้ตอนนี้ทีมชาติไทยตามมาแล้วครับสุดยอด power play ล่ะครับสำหรับช้างศึกฟุตซอลทีมชาติไทยและวินาทีที่ต้องบอกว่าฟุตซอลทีมชาติไทยแฟนบอลไทยรอคอยครับจังหวะนี้นะครับต้องบอกว่ามันพลาดไม่ได้อีกแล้วครับ power play มา power play มาขึ้นมาแล้วจ่ายมาด้านหน้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเทิดศักดิ์ครับสุดยอดครับทีมชาติไทยตีเสมอครับ สามสาม ครับนี่มันดราม่าชัดๆครับโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนเลยครับแต่บอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดโคตรมันไปเลยครับโอ้โหโอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆครับสุดยอดครับสุดยอดครับ สามสาม เดือดจัดอย่างมันเลยครับฟุตซอลทีมชาติไทยตรงนี้ครับต้องต่อเวลาออกไปนั่นเองครับและสุดท้ายครับทีมชาติไทยเอาชนะนะครับในการดวลจุดโทษไปได้ครับสุดยอดไปเลยครับโอ้โห สะใจครับผมและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ